สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูเนื้อที่1ไร่1งานนะคะ อยู่ในเขตตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้เรามาถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ ด้านหน้าที่เป็นถนนหินคุกนะคะ ลงมาจากถนนลาดยางทางหลวงชนบทโดยประมาณ 500 เมตรนะคะ เข้าถึงหน้าแปลงที่ไฟฟ้าประปาชุมชนเพื่อนบ้านมีพร้อมนะคะ ท้องฟ้าเปิดวันนี้สามารถมองเห็นวิวเขาด้านทิศใต้ของแปลงที่ดินได้ด้วยนะคะ ลักษณะพื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะจัตุรัสมีสาธารณะสองด้าน ด้านหน้าที่ก็มีสาธารณะเป็นหินคุก ด้านขวามือของแปลงที่ก็เป็น มีทางสาธารณะเช่นกันนะคะ ไฟฟ้า ประปาเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ เราขายยกแปลงในราคา 490,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเป็นที่อยู่อาศัยหรือทำเป็นแปลงเกษตรเล็กๆสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยบ้านพักผ่อนโคกหนองนานะคะ สไตล์โมเดลธรรมชาติ ซึ่ง ห่างไกลมลภาวะที่เป็นพิษนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากวัดหนองทรายโดยประมาณ 3 กิโลนะคะ ถึงหน้าแปลงที่ดินนะคะ ห่างตัวเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีโดยประมาณ 30 กิโลนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ที่สวยราคาเจ้าของขายเองบายทิพย์อ่างทองนะคะ ที่ดินแปลงนี้1ไร่1งานเราขายยกแปลงในราคา 490,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สามารถนัดดูที่ได้ทุกวันนะคะโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นนะคะ ห่างจากตัว ดอนเจดีย์โดยประมาณ 10 กิโลนะคะ ค่ะทิพย์ฝากที่ดินแปลงเล็กๆสำหรับ ราคาเจ้าของขายเอง ไว้อีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่สวยนะคะ เป็นที่สูงที่ถมแล้ว น้ำไม่ท่วมนะคะ สามารถปลูกสร้าง และใช้ผลประโยชน์ในที่ดินได้เลยนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่เลยนะคะ ค่ะที่ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ สวัสดีค่ะ